อาจจะประมาทด้วยรูปแบบ เขารับและโต้แล้วก็สุดท้าย สมาธิในเกมรับวันนี้เสียเยอะก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้เหมือนกัน แล้วก็ ทางเราก็ยังมีโอกาสแต่มันต้องเน้นมากกว่าเดิมอีก2 นาทีที่บ้านเราเลย เพราะฉะนั้น ไม่แน่ใจว่าสระแก้วชนะหรือเปล่าแต่เราขอทำให้ตัวเองแล้วก็ทำเพื่อตัวเอง ให้ดีที่สุดครับอีก2แมตช์พยายามจะมุ่งมั่นต่อไป นำข้อผิดพลาดที่เจอเกมวันนี้นะ ปรับปรุงแล้วก็พยายามจะให้ดีที่สุดครับ
วันนี้การตัดสินของกรรมการเป็นไงบ้างครับ
จริงแล้วผม เรื่องกรรมการผมไม่คุยอยู่แล้วนะครับก็ดูแล้วอาจจะไม่ทันเกมนะครับไม่ใช่ว่าเป็นกลางแต่ดูแล้วศักยภาพในการตัดสินตีสองผมว่าจะไม่ถึงซะมากกว่านะครับ
โอเค
ทุกอย่างการจัดการด้านสนามก็ยังไม่ค่อยดีเรื่องฟุตบอลจริงๆแล้วมันเป็นเทคนิคไม่ได้
ครับผม
เพราะอุปกรณ์สนามมันต้องเร็วมันต้องทุกอย่าง ก็ยอมรับความพ่ายแพ้ครับก็แต่เส้นทางนี้ยังอีกยาวสำหรับลูกอีสานการบินไทย
แล้วก็นัดต่อไปเราจะไปเจอกับใครครับผม
จริงๆแล้วมาตาพุทธที่บ้านเรา
ครับผม
แล้วก็แมตช์สุดท้าย8 ริ้วที่บ้านเราเพราะฉะนั้นก็ยังเหมือนเดิมครับ3 แต้มเรารอไปอีกแมตช์หน้า
ครับ
ถ้าได้3 แต้มอีก ก็ไม่ได้ไปชัวร์แน่นอน
โอเคครับ
ก็พยายามจะกระตุ้นน้องๆครับ
ครับผมงั้นขอบคุณโค้ชเปิ้ลมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับครับ